Thailand Jet Meeting สองพันยี่สิบสอง เวลาเดินแล้วนะครับ ไม่รู้จะดูลำไหนก่อนเลย
ส่วน static ยี่สิบ คะแนนจากร้อยคะแนน
ของจริง ยี่สิบสาม เมตร ผมก็ ยี่สิบสาม เมตรเท่าของจริงเลยฮะ
เหลืออีกสามสิบวิ
ทันทันพอดีครับลำนี้ทันพอดี
เฮ้ยเล่นก่อนลองเล่นก่อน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  It's been a busy day. สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปงาน Thailand Jet Meeting สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นที่คลอง สิบเอ็ด อาร์ ซี Club วันนี้เอาเจ้า พี สี่สิบ มาด้วยมาฝากช่างเปเขาต่อนะ เขามีจัด สอง วันนะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ สิบสอง กับ สิบสาม พฤศจิกายน มีการแข่งเจ็ตกันหลายรุ่นเลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูรุ่นไฮไลท์ที่เป็นรุ่น Jet Scale แบบเครื่องขับที่เป็นขนาดใหญ่กัน ซึ่งจะจัดอยู่ที่ประมาณช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันสุดท้ายก็คือวันอาทิตย์เนี่ยนะครับนี่จะเห็นว่ารถเยอะเลยฮะ โอ้ยเครื่องบินเต็มไปหมดเลยแทบไม่มีที่เดินเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับมอส ที่นี่เนี่ยก็จะมีงานแข่งจริงๆก็แบ่งเป็น สี่ ประเภทด้วยกันก็คือ Jet Sport เล็ก Jet Scale เล็ก แล้วก็ Jet Sport ใหญ่ แล้วก็ Jet Scale ใหญ่ เราก็มาในช่วงเย็นๆแล้วนะครับ เราจะไปดูในส่วนของที่เป็น ตอนนี้เป็น Jet Sport ใหญ่อยู่นะ ตอนนี้น่าจะเป็นคุ้นๆแหละก็คือน้องมอสนะแข่งอยู่ โดยมีคุณทศคอยบอกท่าทางในการบินอยู่ข้างหลังนะฮะ สวัสดีครับผม ขออนุญาตถ่ายนะครับ สวัสดีครับ ในการแข่งเนี่ยก็จะมีกรรมการผู้ตัดสินอยู่ฮะก็จะ นั่งกันอยู่แนวนี้นะฮะเราไปบังไม่ได้นะฮะ หนึ่งในนั้นก็ถ้าคุณหน้าคุณตาก็เป็นพี่โจเนาะ อันนี้ โฟร์ พอยต์ โอ สาม สี่ อ่ะเนียนครับ โอ้ เอฟ สิบหก สวยมากเลย คือว่าเยอะมากเลยอะไม่รู้จะดูลำไหนก่อนเลย มันเยอะมากๆนะครับ วันนี้มูลค่ารวมกันแล้วผมว่าที่นี่หลายสิบล้านนะ น้องริวบินอยู่นะครับตอนนี้จาก ทรี ดี ตอนนี้มาบินเจ็ตแล้วนะริวนะ
ตอนเรา waterfall เรา cupping rudder เยอะไหมครับ
เอ่อจริงๆก็ไม่อาจจะไม่ได้ต่างจากสามดีเยอะแต่ว่าสิ่งที่ต่างก็คือเรื่องการคุม throttle มันต้องพอดีมากๆ ถ้าเราพลาดเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ที่จะเติมอีกครั้งหนึ่ง
คือเราแก้ตัวไม่ได้
สมมติถ้าเราเบาเยอะเกินไปก็คือ ไม่ทัน
ก็ลงข้าว
นี่เขาก็จะแข่งในส่วนของที่เป็น jet scale แบบใหญ่ใช่ไหม
ไซส์ใหญ่ครับ
ไซส์ใหญ่นะ จะเห็นว่าเรียงคิวกันตามนี้เลย เพื่อนเราเป็นกรรมการอยู่ นอกจากทำรถแข่งแล้วยัง <laughs> ทำเจ็ตแข่งด้วย จะมีการ line up กันอยู่ตรงนี้นะครับ เตรียม line up แล้วก็ขึ้นทีละลำอันนี้คือการตรวจ static เหรอพี่
ตรวจ static ครับ ซึ่งเป็นคะแนน ยี่สิบ คะแนนจาก ร้อย คะแนนในการแข่งขันครั้งนี้ ก็คือกรรมการจะเข้าดูตรวจรายละเอียดแล้วให้คะแนน
ไม่ใส่ static discharger พอแล้วก็ดีพอแล้วเลย ไม่ใส่ static discharger
ไม่ใส่ใช่ไหมตัดก่อน
อันนี้มีอันนี้มีไม่มี
ด้วย
โยนตรงด้วย
พี่เต้ถ้าจำกันได้นะฮะ เคยไปดู Top Gun กันที่เซ็นทรัลเวิลด์วันนี้พี่เต้มาช่วย inspect แล้วก็ให้คะแนนเครื่องบินนะ เต้สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ลำนี้ เอฟ สิบหก ครับพี่
เอฟ สิบหก ซี ครับ อันนี้ เอฟ หก ซี บล็อกอะไรครับ ไอ เอฟ เอฟ ตรงนี้แต่ว่าถ้าถ้าเป็นของตากีเนี่ยมีละเป็นเป็นรุ่น
ดี
เป็น
แต่ตอนแรกอะไม่มี
พอดีเจ้าของบินเป็นนักบิน airline นะครับ
อ่า
Nose slicer อัปเกรดก็จะไปใส่ไอ้นี่เพิ่มขึ้นมาให้ airframe มันแข็งแรง ตอนแรกมันมาไม่มี
ตัวนี้เก็บ skin ใหม่หมด rivet ตรง rudder นั่นก็เอาเรียกว่านับนับเม็ดเทียบได้เลย skin พวกนี้ขึ้นใหม่หมด นะครับลบอันเก่าแล้วก็ layer พวกนี้ขึ้นใหม่หมด นับเม็ดเทียบของจริงได้เลย อันนี้จะเป็น stencil บังพ่นเหมือนของจริง ท่อ intake ก็แก้ใหม่ hydraulic pressure ฮะ
ละเอียดยิบเลย
ก็ ทำเหมือนของจริงหมด ไอ้พวกนี้ rivet อะไร อันเนี้ยของจริง ยี่สิบสาม เมตร ผมก็ ยี่สิบสาม เมตรเท่าของจริงเลยฮะ ตัวนี้ขึ้นรูปใหม่ ตะเข็บถังน้ำมันขึ้นใหม่ ตัวนี้ขึ้นใหม่ อันนี้ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่อยู่แล้ว เพราะว่าสกิลโรงงานไม่มีมาให้ ขึ้นใหม่ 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 rivet พวกนี้ขึ้นมาใหม่หมด ตัวนี้ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวจอนี้ก็ขึ้นมาใหม่มาใหม่ แล้วก็อันนี้ทำขึ้น อันนี้ทำขึ้น ตัวนี้ก็ทำใหม่ ตัวนี้แก้เดิมมันเป็น intake ทรงแบบนู้นครับ แต่อันนี้ตัวแก้เป็นของตัวไทย ใต้ท้องก็จะตัวหนังสือตามของจริงหมด
pylon เนี่ยฮะ
pylon ก็ตามของจริงหมด แล้วก็อันนี้ก็ตัวหนังสือตามของจริงหมด ช่องพวกนี้เจาะใหม่หมด เจาะตามของจริง แล้วก็ gear door ตรงนี้ก็ rivet ตามของจริง เป็นอลูตามของจริงหมด rivet อันนี้ก็ก็ตามของจริงเลยครับ แนวเนออะไรของจริงหมด
อันนี้เป็น แอล สามเก้า แซด เอ นะครับทำ marking เป็นครบรอบ ยี่สิบ ปีการประจำการของ แอล สามเก้า ก็ตั้งเข้ามาประจำการปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ถึง สองพันสิบสี่ ก็คือครบรอบ ยี่สิบ ปี แต่ปัจจุบันเครื่องบินแบบนี้ปลดประจำการไปหมดแล้วครับ สีก็อันนี้เป็นสีของฝูงบิน สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ ฝูงบินนี้อยู่ที่ตาคลี แต่ว่าหางเนี่ยเขาทำเป็นตั้งแต่เข้ามาประจำการเนี่ย อันนี้เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเป็น สี่ศูนย์หนึ่ง อันนี้เป็น สี่หนึ่งหนึ่ง ก็คือเขาเขามาอยู่ฝูงไหนก็จะมีเอา marking มารวมกัน แล้วนี่ด้วยนี่ด้วย นี่คือ หนึ่งศูนย์สอง แต่ปัจจุบันนี้หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไม่มีละ หนึ่งศูนย์สอง ก็เป็น เอฟ สิบหก ก็ยุบไปละ ฝูงจริงก็ยุบไปละ ยุบไปเอาเครื่อง เอฟ สิบหก ไปรวมเหลือ หนึ่งศูนย์สาม และ หนึ่งศูนย์สอง ปัจจุบันไม่มีครับ
ก็เป็นความรู้จากพี่เต้นะเป็นนักบินด้วย แล้วก็เป็นนักต่อพวกโมเดล ถ้าเรียกว่าเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของเครื่องบินรบในบ้านเราเลยทีเดียว ปุ้ยแข่งหรือยัง
เหลืออีกรายการหนึ่งครับ ลงไปแล้วสองเดี๋ยวรอสเกลใหญ่กำลังจะจะขึ้นแล้วครับ
ยังไงกัน คอยดูปุ้ยแข่งนะ โอเค ก็จะมีข้างหลังนะฮะตอนนี้ก็คุณทศเป็นเหมือน caller เขาเรียก caller นะครับ ที่คอยเอ่อบอกท่าทางว่าต้องทำท่าทางอะไรบ้างอยู่ข้างหลังนะฮะตอนนี้คุณเจมส์เป็นคนทำการบินอยู่นะฮะอันนี้เป็น two roll นะครับ ก็คือการทำหมุนสองรอบนะฮะ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง เนียนครับ landing ก็คือต้องให้เนียนนะฮะหนึ่งก็คือว่าต้องลงเป๊ะตรงกลางเส้นขาว อันนี้เป็นขั้นตอน procedure ในการ land แล้วนะ กลางล้อครับ เจมส์จบยังครับ You finish the day?
Yeah, finish.
Finish already. So now you're gonna be a caller.
Yeah. Yeah. <laughs> No, it's been a busy day.
Two, one, zero, zero, and จะเริ่มจับเวลาแล้ว มีการเริ่มเดินแล้วตั้งแต่
ใช่ครับ ให้เวลาสามนาทีครับตั้งแต่เริ่มได้รับคำสั่งติดเครื่องสามนาทีครับต้องติดให้เสร็จครับ
สามนาที ลำนี้กำลัง take off ลำต่อไปก็เข้าคิวเพื่อจะทำการแข่งขันในลำดับต่อไปนะฮะ ลำนี้ take off แล้วครับ เวลาเดินแล้วนะครับ อันนี้ก็คุณปุ้ยมีคุณทศช่วยเป็น caller อยู่นะครับ ก็จะบอกท่าทางต่างๆ ในการทำการบินตั้งแต่ take off จนถึง landing Half Cuban eight นะ
Discovery's four computers now have primary control of critical vehicle functions.
Positive Gyro นะครับตัวนี้แล้วก็ roll ขึ้นไป ได้กี่เปอร์เซ็นต์ของที่ซ้อมไว้วันนี้ประมาณ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอทำไมอ่ะ
ครับผมตื่นเต้นครั้งแรกในชีวิต
ตื่นเต้นอ๋อ นี่ขนาด หกสิบเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย เยี่ยมเลยครับ ตอนนี้ก็จับจับเวลาแล้วติดเรียบร้อยแล้ว
นะครับ เหลืออีกสามสิบวิครับทันทันพอดีครับลำนี้ทันพอดี
เหลืออีกสามสิบวิ
เร่งเร่งเลยครับ ไม่เร่งก่อนลองเร่งก่อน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  โอเคไปหยุดหยุดหยุด
นี่หน่วยก็จะดูในส่วนของการเอ่อเรียกว่าการเตรียมพร้อมเครื่องบินนะครับซึ่ง
ไปเลยครับ ไปเลยเชิญเลยครับไปครับ
ตั้งแต่เริ่ม preparation นะครับ เตรียมตัวจนถึงสตาร์ทเครื่องเนี่ย เรามีเวลาให้ผู้แข่งขันอยู่ที่ สามนาทีนะครับ
โอเค
ก่อนที่จะต้องไปเตรียมการ
ต้องพยาบาลไปนิดนึง
take off นะฮะ ลองดูขั้นตอนอันนี้เป็น
มอสนะฮะ
ผู้แข่งขันเป็นน้องมอสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูครับขั้นตอนในเรื่องของการเตรียมตัวนะฮะ
นะครับ ตัวนี้นะครับ อา สามเก้าของ บี วี เอ็ม ครับลำนี้ Bob Barrett Model ใช่ครับลำนี้นะครับลำนี้เป็น Craft Model ครับ
สเกลหนึ่งต่อสามจุดห้าสาม
ครับ
สามจุด
Bearhawk
สามจุดห้าสาม
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นร่างทรงของมอส
อันนี้ท่าสองแล้ว ไม่ฝาไม่ติดเลยว่ะ
อันนี้ติดเครื่องนะครับเวลาเดิน
เอาติดกัน ให้เวลาเดินแล้ว นี่เขาดู position เฮ้ยเงียบไปว่ะ ยี่สิบสามละ เฮ้ยสามสิบสามสิบละ นานจังน้ำมันมันท่วมใช่ไหม
ที่ยากก็คือสามนาทีต้องติดเครื่องให้เสร็จนะ
หนึ่งนาที
ห้ามพลาดทุกอย่างต้องเตรียมพร้อม
หนึ่งนาที โอเคโอเค good ไปเล่นข้างนอกนะจ๊ะ
ตอนนี้เครื่องติดแล้วครับ
จะหายใจคอโอ้โหเหี้ยควัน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 
นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะ
One low ครับ ครับ จบ จบ
นี่คือหมีกับตันหมีนะครับก็อยู่สาธิตเกษตรด้วยกันตั้งแต่โอ้โหกี่สิบปีมาแล้วเนาะ
ครับสวัสดีครับทุกคนครับ ครับ สักสิบปีที่แล้วแล้วกันเลยไม่แก่มากขนาดนั้น
แล้วก็ตอนนี้อยู่การบินการบินไทยอ๋อ
มาอยู่การบินไทยครับออกจากทหารอากาศมาเป็นนักบินการบินไทยครับ
เห็นหมีขับเครื่องอะไรบ้างตอนนี้
สามห้าศูนย์ครับ Airbus สามห้าศูนย์ครับ
สามห้าศูนย์ Airbus Jet Thailand เนี่ยเขาจัดกันมานานยัง
โอ้โหหลายครั้งแล้วนะแต่ว่า
อืมอืม
อันนี้เป็นครั้งแรกที่มาจัดที่สนามคลองสิบเอ็ดซึ่งมาตรฐานความปลอดภัยนี่สุดยอดอยู่แล้วผู้ร่วมงานค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยก็คับคั่งเลย
อืมอืมอืม สุดยอด ก็เรียกว่าเป็นเป็นระดับโลกแล้วนะ
ว่างั้นก็ได้เพราะมีต่างชาติมาเยอะเลย
แล้วมี มีต่างชาติมาด้วยไหม
ใช่ใช่ครับต่างชาติมาเยอะเลย
เหรอ อ๋อนอกจากบินเครื่องบินจริงแล้วก็เล่นเครื่องบินเล็กด้วยตอนนี้หมีก็มามาบินเจ็ตละ
อ่าใช่ก่อน มา Jet Jet ยังเป็น Jet Sport อยู่
Jet Sport อยู่
Jet Sport อยู่เป็น Viper อยู่ครับ
กำลังกำลังจะขึ้นไป Jet Scale
อ่ารอรอรอใจอย่างเดียวครับ
แต่ยังไม่ยอมแข่งฮะเพราะว่าหน้าที่การงานเยอะอยู่
เออครับ
ไม่มีเวลาซ้อม
ครับเสียวเสียวครับงานเจ็ตนี่เขาเขาจะมีการบอกท่าบินให้กรรมการก่อนแล้วจะมีกรรมการ
อืม อืม
สามสี่ ท่านเนี่ยเป็นคนเช็คว่าท่าบินตามที่เราบอกหรือเปล่าแล้วก็ดูให้คะแนนตามนั้นซึ่งท่าบินก็ต้องมีพี่ชัยรัตน์เนี่ยแหละเป็นกรรมการของ
อ่า อืม อืม
เอฟ สาม เอ เลยมาตรฐานสากลเลยนะครับ
อืม อ๋อขอบคุณมากครับกัปตันหมีสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาดูของคุณทศบินมานะครับลำนี้ แอล สามสิบเก้า นะฮะ Giant Size เลย
เวลาเดินแล้วครับผม
อ่ะต้องติดเครื่องแล้ว เตรียมติดเครื่อง นะครับเดี๋ยวลำที่ทำการแข่งขันก็กำลังจะลงแล้วนะครับแล้วก็จะเป็น แอล สามสิบเก้า นะครับทำการแข่งขันเป็นลำต่อไป Three, two, one, zero.
Liftoff of mission forty-one B, the first flight of the orbiter Discovery, and the shuttle has cleared the tower.
แอล สามสิบเก้า คุณทศก็กำลังจะทำการ landing แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นตัวสู้ของคุณเป้ขึ้นต่อไปนะติดเครื่องละสามนาทีนะ จะเห็นว่าลำนี้กลางสนามเป๊ะเลยนะ จบไปแล้วนะครับสำหรับงาน Jet Thailand Meeting สองพันยี่สิบสอง หวังว่าคงจะสนุกกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ DNArm และอย่าลืมหา ดี เอ็น เอ ในตัวคุณให้เจอ วันนี้ลาไปก่อนแล้วจากคลอง สิบเอ็ด อาร์ ซี ครับ สวัสดีครับ